หลังจากคล็อปป์จากลาหงส์แดงไปใครจะเข้ามาแทนที่ หลายตัวเลือกถูกพูดถึงและนี่คือ ห้า คนที่มีโอกาสเข้ามานั่งในที่ตรงนั้นแทนคล็อปป์มากที่สุด สวัสดีครับวันนี้อยาก Filming ที วี จะพามาพูดคุยกันนิดนึงครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเยอร์เก้นคล็อปป์จะอำลาทีมไปหลังจากจบซีซั่นนี้ และแน่นอนครับว่าเมื่อมันมีข่าวแบบนี้ออกมา มันก็มีหลายคนคาดการณ์กันครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะก้าวเข้ามานั่งที่ตรงนั้นแทนคล็อปป์หลังจากที่คล็อปป์จากลาหงส์แดงลิเวอร์พูลไป มีหลายคนคาดการณ์แล้วก็มีหลายรายชื่อพัวพันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รวบรวมมา ห้า คนสำหรับคนที่มีโอกาสเข้ามานั่งตำแหน่งกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลเพื่อขี่หงส์ตัวนี้ให้โบยบินต่อไปสารงานต่อจากเยอร์เก้นคล็อปป์กัน ว่ามีใครกันบ้างมาดูกันครับ อันดับที่ ห้า สตีเวนเจอราร์ด เจอราร์ดแน่นอนครับเป็นลูกหม้อของลิเวอร์พูลเป็นสถานะคือตำนานของลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะตลอดกาลสตีวี่จีไม่มีใครเคลือบแคลงใจ ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยอีกต่อไปในตัวเขาในฐานะนักเตะ แต่ในในการทำงานในตำแหน่งกุนซือเนี่ยสตีเวนเจอราร์ดยังถือว่าไม่ได้มีประสบการณ์และยังไม่ได้มียังไม่ได้มีผลงานชิ้นโบแดงมากขนาดนั้น เจอราร์ดมีประสบการณ์ทำงานครับมาตอนนี้อดีตเขาเคยทำมาสองสโมสรและปัจจุบันอยู่กับอัลอิติฟาคในซาอุดิอาระเบียนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ประสบความสำเร็จเลยก็คือการไปคุมเรนเจอร์ในลีกสกอตแลนด์แล้วก็ปราบเซลติกคว้าแชมป์ลีกสกอตแลนด์ได้ ก่อนจะยกระดับตนเองขึ้นมาคุมวิลล่าในพรีเมียร์ลีกครับ แต่ว่าการคุมวิลล่าเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ค่อนข้างทรหดพอสมควร ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวครับ ก็ไปกับวิลล่าต่อไม่ได้ แล้วก็ว่างงานไปแป๊บหนึ่งก่อนจะได้ไปลงเอยกับอัลอิติฟากอยู่ในณเวลาณวินาทีตรงนี้ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ถูกจัดไว้ในอันดับที่ห้านะครับที่มีโอกาสมาคุมลิเวอร์พูลมากที่สุด แต่หลายคนก็บอกว่าเจอราร์ดเนี่ยอาจจะต้องรอในวันที่เขามีประสบการณ์มากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเข้ามาก็ยังไม่สาย คนต่อมาครับ อันดับที่สี่เป็นรายชื่อของยูเลียนไนเกลสมัน อดีตนายหัวของบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละ ตอนนี้นายเกลสมันขึ้นไปเป็นบุนเดสเทรนเนอร์ชั่วคราวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าสัญญาของยูเลียนไนเกลสมันมีกับเดเบถึงถึงหลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็เหมือนไปขัดตาทัพชั่วคราวให้กับเยอรมันเฉพาะกิจนั่นแหละ แล้วพอจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็ค่อยมาคุยกันใหม่ว่านายเกลสมันอยากทำต่อไหม ถ้าไม่อยากทำต่อก็ออกแล้วเดเบน่าจะหาคนใหม่มาแทน ซึ่งไอ้คนใหม่ที่จะมาแทนนั่นน่ะน่าจะเล็งไปที่เยอร์เกนคล็อปนั่นเอง โดยสถานการณ์ของเดฟเบกับยูเลียนไนเกลสมันณวินาทีตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างโปรเจกต์ตอนนี้ก็โฟกัสไปที่การเป็นเจ้าภาพยูโรไปก่อน แล้วก็พาทีมไปให้ไกลมากที่สุดในการในการไปลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพบนแผ่นดินตัวเอง ก็หลายคนก็คาดการณ์ครับว่าหลังจบยูโร สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนายเกลสมันน่าจะกลับมาคุมทีมระดับสโมสรและ ก็มีข่าวกันมาตั้งนานแล้วกับลิเวอร์พูลกับยูเลียนไนเกิลสมันเคยมีข่าวกันก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะครับและข่าวนี้การที่คล็อปไปไนเกิลสมันอาจจะมาหรือเปล่าสไตล์การทำทีมของยูเลียนไนเกิลสมันเนี่ยเขาก็มาในแท็กติกหลังสามเนาะที่ที่เห็นได้ชัดเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่สมัยคุมฮอฟเฟนไฮม์สมัยคุมแอร์เบไลป์ซิกแล้วก็มาพยายามต่อยอดกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเอาจริงๆไนเกิลสมันคุมบาเยิร์นได้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รักษามาตรฐานนะครับก็ถือว่าเอาจริงๆก็ก็ก็ดูสบายตากว่านะวินาทีตรงนี้อาจจะมีอึดอัดบ้างแต่ว่าก็ก็ดูแล้วไม่เครียดเท่าตอนนี้แล้วกันก็คิดว่าน่าจะเข้าหลายคนก็คาดการณ์ว่าไนเกิลสมันน่าจะเข้ามาต่อยอดลิเวอร์พูลได้แบบน่าสนใจ มาดูอันดับที่สามบ้างแล้วกันที่มีโอกาสเข้ามาคุมทัพหงแดงนั่นเป็นรายชื่อของโรเบโตเดแซบี้ครับคนนี้เป็นกุนซือไบรตันที่ น่าจับตามองมากๆใครจะไปคาดคิดว่าอยู่ดีๆจะมีกุนซือดาวรุ่งคนคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนทีมเล็กๆให้ขึ้นมาต่อกรกับทีมใหญ่ๆทีมบิ๊กซิกได้แบบน่าเกรงขามมากๆวันที่เกรแฮมพอตเตอร์ออกไปจากไบรตันแอนด์โวฟอัลเบียนและยกระดับไปคุมเชลซีณวินาทีตรงนั้น ชื่อของเดแซบี้คือคนที่เข้ามาแทนพอตเตอร์แล้วก็คงไม่มีใครคาดคิดครับว่าจะเข้ามาสถาปนาให้ไบรตันนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงได้แบบแนบเนียนแถมยกระดับไบรตันให้นกนางนวลตัวนี้มันบินสูงได้มากขนาดนี้ เดแซบี้เข้ามาครับแล้วก็สร้าง Impact สร้างวัฒนธรรมฟุตบอลสมัยใหม่ให้กับไบรตันมากยิ่งขึ้นแล้วปั้นมิโตมะให้กลายเป็นปีกที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งปั้นไคเซโดให้เป็นหนึ่งในกลางตัดเกมที่โคตรมีประสิทธิภาพปั้นแม็กอลิสเตอร์ให้เป็นห้องเครื่องคนสำคัญและแม้ว่าสตาร์กี่คนจะย้ายออกไปจากโวฟอัลเบียนแต่ว่าด้วยระบบด้วยแท็กติกด้วยความเข้าใจและวัฒนธรรมองค์กรนั่นคือสิ่งที่เดแซบี้ปลูกฝังให้ไบรตันอยู่ในอยู่จนถึงทุกวันนี้และทำให้ไบรตันนั้นมีลำดับความสำคัญในแง่ของระบบของทีมมากกว่าตัวผู้เล่นและระบบมันจะดีขึ้นมากกว่าเดิมเมื่อตัวผู้เล่นมันมีประสิทธิภาพนี่คือสิ่งที่เดแซบี้วางรากฐานให้กับไบรตันอยู่และทำให้ไบรตันอยู่ในท็อป สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษณวินาทีตรงนี้ไม่แปลกใจครับที่กวาร์ดิโอลาจะชื่นชมและชื่นชอบวิธีการทำงานของโรเบโตเดแซบี้เป็นอย่างมากแล้วน่าสนใจมากๆถ้าเกิดเขาได้ยกระดับมาคุมลิเวอร์พูลการที่จะเข้ามาสารงานต่อการที่จะเข้ามาสารงานระบบต่อจากเจอร์เก้นคล็อปโอ้โหน่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายและน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว อันดับสองครับเป็นของเพปลินเดอร์มือขวาของเจอร์เก้นคล็อปชายคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แฟนๆลิเวอร์พูลอยากให้เขาเข้ามาสืบสานเจตนารมณ์ต่อจาก เจ เค นะครับเพราะว่าเพปลินเดอร์เนี่ย เป็นมือขวาของคล็อปมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ช่วยคล็อปมาประมาณ แปดเก้า ปีแล้วก็คือ คล็อปทำอะไรคนนี้รู้หมดและรู้วิธีการทำงานรู้ทุกอย่างรู้ความเป็นตัวตนรู้วัฒนธรรมองค์กรรู้ รู้วิธีการทำงานและวิธีการสื่อสารกับนักเตะของคล็อปเป็นอย่างดีและแน่นอนครับคล็อปก็พูดเอาไว้แล้วใน statement การจากลาว่าคนที่จะเข้ามาแทนเขาเขาได้วางรากฐานของลิเวอร์พูลมาหมดแล้วคนที่จะเข้ามาแทนเขาแน่นอนเข้ามาแทนได้แบบไม่ยากเลยและแน่นอนหลายคนก็คงเห็นครับว่าถ้า ถ้าเกิดเป็นเพปลินเดอร์เนี่ยคนที่สร้างมากับคล็อปอะช่วยกันสร้างมากับคล็อปแล้วถ้าจะมาช่วยต่อยอดสิ่งที่คล็อปสร้างไว้แล้วอะมันก็คงเป็นหนึ่งคนที่เข้ามาทำงานนี้ได้ดีที่สุดไม่ต่างกับคล็อปทำเองเลยก็ว่าได้และแน่นอนครับหลายคนก็ทราบกันดีว่าเพปลินเดอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในหนึ่งในมือขวาหนึ่งในลูกสมุนหนึ่งใน เรียกพูดง่ายๆเป็นเลขาที่คล็อปไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และคนสุดท้ายครับอันดับหนึ่งที่ หลายคนคาดการณ์ว่าจะเข้ามาแทนเยอร์เกนคล็อปได้มากที่สุดและน่าจะเข้ามาแทนในในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่คล็อปจากลานั่นคือ คุณชาชาเบียลองโซด้วยปัจจัยหลายๆอย่างสถานะที่เขาเคยเป็นตำนานกับลิเวอร์พูลวินาทีตรงนี้ที่เขาทำไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วก็อนาคตที่มันน่าจะก้าวกระโดดและยกระดับตนเองขึ้นไปอยู่ในสถานะผู้จัดการทีมระดับต้นๆของยุโรปได้ไทม์ไลน์มันดูเป็นขั้นเป็นตอนและน่าสนใจมากๆหากเขาเข้ามาสานต่องานของเยอร์เกนคล็อปอลองโซโดดเด่นมากๆครับกับการคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเบียดไบเยิร์นมิวนิกอยู่ในณวินาทีตรงนี้ เออเลเวอร์คูเซ่นก่อนหน้านี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีแต่อลองโซรู้วิธีการทำงานครับว่าจะทำให้ห้างขายยาขึ้นมาทัดเทียมเสือใต้ได้อย่างไรและที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นคือสัญญาของชาเบียลองโซมันมีเงื่อนไขเอาไว้แม้สัญญาของเขาจะมีถึง สองพันยี่สิบหก แต่ว่าในเงื่อนไขนั้นมันมีข้อแม้เอาไว้ว่าหากไบเยิร์นมิวนิกและมาดริดหรือว่าลิเวอร์พูลติดต่อไปสามารถยกเลิกสัญญาไปคุมสาอดีตสารสโมสรของอลองโซได้เลยและแน่นอนครับทีมที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์ที่อลองโซจะเข้าไปคุมทีมมากที่สุดณวินาทีตรงนี้ก็คือลิเวอร์พูลเพราะเรอัลมาดริดต่อสัญญาอันเช่ไปแล้วส่วนไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็ยังมีโทมัสทูเคิลอยู่ ยกเว้นทูเคิลถูกปลด <laughs> ก็ ก็ ยกเว้นนะครับยกเว้นตอนนี้ยังอยู่ซึ่งยังอยู่ก็ทีมที่ใกล้เคียงมากที่สุดเนี่ยที่คล็อปจะจากคล็อปจากลาก็คือตรงนั้นว่างอลองโซมีโอกาสจะไปคุมตรงนั้นมากที่สุดต้องรอดูกันครับและแน่นอนว่าตอนนี้บารมีของชาเบียลองโซมัน มันเติบโตแล้วมันสุกงอมเพียงพอแล้วครับกับการที่จะก้าวขึ้นไปคุมทีมระดับลิเวอร์พูลระดับเรอัลมาดริดระดับไบเยิร์นมิวนิกได้ต้องรอดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะกลายเป็นผู้สารงานและสืบทอดตำนานของเยอร์เก้นคล็อปต่อไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอยากได้ใครมาแทนเยอร์เก้นคล็อปสามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้วันนี้อยาก YFLMY TV ลาไปก่อนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำวันนี้วันนี้อยาก YFLMY TV ลาไปก่อนสวัสดีครับ